สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz E สองสามศูนย์ คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองพันสามร้อย ซีซี เกียร์อัตโนมัติ ภายในสวยสภาพพร้อมใช้งาน คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ครับ เจ้าของแจ้งไว้ว่าอย่างนั้น ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้มีเพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่ติวานนท์หลังเมืองทองธานี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว